ยินดิว่าวิลลี่ไม่ชอบมันอะ
<chuckles>
ไม่บิบิลลี่ชอบบิลลี่ชอบ
เอ้าไอ้สัตว์มึงก็
อ๋อ <chuckles>
<laughs> มึงก็ทรยศกูอย่างนั้นนะ
เออเอ้ยปั่นปั่นปั่นเครื่องนี้ก็ได้นะ
ไม่ชอบชอบที่แบบว่าแบบนี้ไงแบบว่าจะได้ด่าง่ายๆหน่อย
อ๋อ โอเค
<chuckles>
โอเคอย่างนี้ไปกันได้
แล้วเขาเรียกว่าจะปลดปล่อยความปากแซบ
คือแบบ
บิลลี่มาปั่นก็ได้ปะ
คือแบบ หมั่นไส้มานานแล้วว่างั้น
บิลลี่ปั่นไปบิลลี่ปั่นไป
อืมไม่ได้หมั่นไส้มานานมันแค่อยากปลดปล่อยความปากแซบ
กูเห็นแม่งชอบด่ากันอยู่สองคนอะ เฮ้ยมันคานมาอยู่ข้างหลังกดเฟส
ตัวอะไรวะโคเฟสเหรอ
เฮ้ยเย็ดแม่โกดเฟก
กดเฟส แต่มันมองไม่เห็นเรานะเอ้ยเห็นไอ้เหี้ย
เฮ้ยเฮ้ยเห็นเห็น
เอาเอา
มองหาพ่อมึงดิ
<chuckles> บิลลี่แกเป็นอะไรอ่ะแกเลอะจัดอ่ะ เฮ้ย
ไม่ได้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 
เอาแล้วนะบิลลี่มันลุกแล้วนะ
เอา
มันบ้าแล้วนะ
ก็กูมองหน้ามึงอะ ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยมาดิ
ไล่นะ
มาดิ
ปั่นต่อ
ผมปั่นผมปั่นอยู่กับรีเบคนะ
กูก็นึกว่าเพื่อนย่อตอนแรกสวยบิลิลี่
มาด เฮียลืมไปไม่มีไฟฉาย
ผมมีครับ
กูว่าทรงนี้บิลลี่หันหน้าไปส่องอะ
อิจฉารัสซี่ผมมีครับ
ใช่
บิลลี่เอาอะไรมาเอาไปใส่ผมไปปะ
อ่าไม่ไม่ไม่เอาไอ้นี่มา ไอ้กล่อง
เสร็จแล้วหนึ่งเครื่อง
ไอ้เหี้ยต้นไม้มันร้องหรือว่ากูหลอน
เฮ้ย มันมามันมามันมา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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 อย่าอย่า
เอ้ย
อย่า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 
มันไล่บิลลี่อยู่มันยังไล่บิลลี่อยู่บิลลี่ถ้าล้มล้มไม้นะ
ไปแล้ว โอ้ไม่โดนไม้เหี้ย
โอ้โหนิดเดียวบิลลีู่
ก
โทษเลยวะ เดี๋ยวตานี้ผมสานต่อให้เอง
ไม่ต้นไม้มันร้องปะ ฮะพี่ชมพี่ชมต้นไม้มันร้องปะ
ก็ว่าอยู่
<chuckles>
ใช่
ต้น
เออนี่กูนึก
ใช่
ต้นไม้
ว่ากูหลอนตอนแรก
ต้นไม้ ต้นไม้มันร้อง
ต้นไม้มันร้อง ตอนแรกกูนึกว่ากูหลอน
นี่
ไอ้เหี้ยอะไรเหี้ยอะไรคือต้นไม้มันร้องไปเหรอ
นี่ออกกำลังกายเลยอ่ะ นี่ออกออกกำลังกาย
ต้นไม้ใหญ่ไงเหมือนแบบไอ้เนี่ย
อ๋ออยู่กูเพื่อนอยู่กูอยู่กู
โอเค หนีเลยหนีดีกว่าไม่อยู่เบล
หาเพื่อน หาพวก
อาจารย์เอ๋ตัวเอง อยู่ดีไหมอะ แต่เครื่องมันอยู่นั่น
โอ้ยยัดไม้ไอ้ตัวนี้ยัดไม้ครับไอ้ตัวนี้ยัดไม้ โอ้ยัดอีกแล้วยัดอีกแล้วพี่แกยัดอีกแล้วผมน่าจะโดนฟรีทีนึง โอ้ย โอเคมาดิมา อืม
เลบลองเซบลองกิ๊กกิ๊ก ปั่นเครื่องตรงไหน
ผมวนจุกเด็กผมผมวนอยู่จุกเด็ก
ไม่บอกก็ปั่นนี่ดีกว่าทางนี้
โดนผมทีนึงโดนผมทีนึง โกเฟสมันวิ่งไวมากอ่ะ มากๆเลยอ่ะ
ติดบัตรลัดเหรอ
น่าจะมีบัตรลัด
มีกดเฟกบัตรลัดซะด้วย
เขาอยู่กับผมเขาอยู่กับผมเขาอยู่กับผมผมไปไม้ไปแล้วสองแผ่นกลางแมป
อุ้ยอุ้ยเฮียกูปาระเบิด
เขาอยู่กับผมหลังบ้านหลังบ้านอะไรไม่รู้ ผมไปมายัดหน้าไปทีนึงผมวนมากไม่ได้ไว้ที่ตอนนี้มันวิ่งไวเกินใครอยู่บ้านเล็กไหมผมขอได้ไหม
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
อยู่กับผมบ้านเล็กนะ ปีนหน้าต่างปีนหน้าต่างผีปีนหน้าต่าง อ่ามีกั้นหน้าต่างนะ
อืม
แล้วผมไม่อยากไปไม้บ้านเล็กว่ะ
แล้วสิบมันร้าย
เครื่องท้ายเรา เล่นได้เนาะ
เฮ้ยเพื่อน เอ้ยอ่าเรียบร้อยโดนโดนกูหลอก
เอ้ยแต่มันอยู่หน้าทางออก
โดนกูหลอกทิ้งไปแล้วนะเพื่อนทิ้งไปแล้วนะ
อยู่กู
เดี๋ยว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 
ทิ้ง
เอ้ยไปไป
เดี๋ยวโดดหน้าต่างให้โดดหน้าต่างให้
ไป เออไปหากูนี่เนี่ย
มาเพื่อน
ไอ้เหี้ยเอ้ยเอ้าหน้าต่างล็อกเหรอ
หน้าต่างกั้นเพื่อนหน้าต่างกั้นมันมีข้ามหน้าต่างมีกั้นหน้าต่างไปเลยไปเลย
เอาหมดพอดีอีก
ไป save ไปเลยเพื่อน
โหโดดช้า
คุกกี้คุกกี้อยู่อ๋อเอาเอาอมต่อว่ะเฮ้ยโอมีไอดีสวย
อยู่กู มีอดีต
ประตูบ้านเล็กยังเปิดไม่ได้นะประตูบ้านเล็กยังเปิดไม่ได้นะ
วิ่งยาวจัดวิ่งยาวจัดออกออกออกบ้านเล็กแล้ว
เปิดได้ครับเพื่อนประตูบ้านเล็กอะ
อ่า
อยู่กูออกมาแล้วฉีกมาแล้วอยู่กลางแมป
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเปิด เคเดี๋ยวเปิดประตูบ้านเล็กให้
กลางแมปมาฟักเกอร์
โอเค
เอากูสูตร
อีกอีกฝั่ง
เฮ้ย
เอากูสูตรจี
อีกฝั่งพี่ชมไปเปิดให้แล้วอีกฝั่งพี่ชมจะไปเปิดให้
โอเคโอเค
เอากูสูตร
ไอ้ที่ผมเอาบูนมาผมไม่ได้เล่นผมไม่ได้บูนเลยผมวิ่งทั้งเกมเลย
ใช่ไหม รังสิตมันร้าย
กูเห็นเงาไอ้ควายนี่
กูไม่เคยหาโทเทมเจอ
ผมบอกให้เหมือนได้ไหมอะ
อุ้ยโนวัน
โดนว่ามีโนวัน
เฮ้ย
โนวัน
กูว่าแล้วกูมีลูกเอง
เฮียโน วัน
บิลลี่
โอ้โหแม่งอุ้ม
หาโทเทมด่วนเลยบิลลี่
กูว่าแล้วไอ้เหี้ยแม่งแปลกๆไอ้สัตว์แม่ง
เฮียแล้ว
เออ
ยัดกูยัดยัดเอายัดเอาเลยอะ
เก้าเก้าแล้วนะตรงนี้
โอเคครับโอเคครับ เดี๋ยวนึง
กำลังจะพูดเลยว่ามีโนวัน
เฮียแล้วตอน
เฮ้ยระวังระวังมัน
แล้วตอนเอาไอ้นี่มาเกมเล็กมาแม่งไม่เคยไอ้เฮีย
ระวังระวังมันมีบาร์บีคิวนะเมื่อกี้เมื่อกี้เห็นเอ้ยไม่ใช่ดิไอ้เหี้ยบาร์บีคิวเกมที่แล้ว แป๊บ
มัน
มันเฝ้านะ
นึงนะเพื่อนเดี๋ยวหาหาโท
ไม่เฝ้า
เฝ้าเฝ้าเฝ้า
เทมไฟให้หาโทเทมไฟให้
เฝ้าอยู่ซ้ายมือผมอะ
มีสิทธิ์ไหมว่ามันจะอยู่ในไอ้
อ้าวผมเจอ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 แล้วผมเจอแล้ว
อันใหญ่ อ๋อโอเค แล้วเหมือนกำลังไปว่ะแต่ก็ไม่ไปหรอก
สรุปยังไง
มันก็อยู่แถวนี้แหละ
ดึงเลยอยู่กูอยู่กู
มันก็อยู่แถวนี้แหละ
อยู่กูเลย
โอ้เหี้ย
<laughs> อยู่กูเลย
อี อีแหม่มเอ้ยไอ้เหี้ย
เอา
ฟังชื่อกู
อ้อมไปหลังบ้านนะ ทางใครอะ
ดึงแล้วนะ
ไออยู่กู
ชิบหายละ
ดึงโทเทมมานะ ดึงแล้วดึงแล้วดึงแล้ว
สวยมองมองนี่เห็นแล้ว
เรียบร้อย เลย
เอ้ยมันเอามันเอาพี่รีเบคมันเอา
กำลังไป
มันเอา
พี่รีเบค
เออ
ลึก
นางไปช่วยไปอุ้ม
อุ้ยแล้วพี่เขาจุกตึงเจงยังวันนี้เฮ้ยมันกลับมาปะ
กลับไปกลับไปกลับไป
ชิบหายละ
มาแล้วจ้ามาแล้วจ้า
บล็อกให้เทือนึงดิ
โอ้
เดี๋ยว บล็อกให้เดี๋ยวบล็อกให้กูบล็อกให้เต็มนะ
fuck it โอเค
ได้เพื่อนได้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 สวยอมสวย
บล็อกแล้ว
ไปไปไปวิ่งเลยวิ่งเลย
เปิดคนนึงมีไตไอ้เหี้ยเอ้ยตายยากไม่ได้วะ
เปิดเลยเปิดเลยเปิดเลยอ่ะพี่รีเบคบล็อกให้พี่รีเบคบล็อกให้
เปิด
เปิดไปรี่อุ้ยฟันไม่โดนเดี๋ยวผมจ่อไฟให้
วาย
อ้าว
เชี่ยรอดสี่อ่ะ
เอา
รอดสี่สองตาติด
โอเคงั้นไป
ปกติยี่สิบแปดตานะ
<laughs> ปกติกูตายคนแรก
<laughs> ไม่มึงก็กูอ่ะ
เออไม่มึงก็กูสองคนเลยใครสักคนหนึ่งตายคนแรก
เราก็จะงอม
งอมเลิกเล่นนะดิเลิกไว้ด้วย
งอม
เฮ้ยฆาตกร ใครอ่ะชื่นคุ้น ไม่รู้ว่าใครไม่รู้ไม่รู้จัก
เขาชื่อว่าออกัส
อืม ด่าน ด่านอ๋อเฮ้ยอ๋อเอออะเออเออ
เออ ด่านเดิม
ด่านเฮียอะไรเนี่ย
กูพูดอะไรอ่ะ
<laughs>
บ้านบ้านใหญ่มีบ้านใหญ่ไหมบ้านด่านเนี้ย โอ้โหแล้วทำไมต้องมาเจอด่านนี้แล้วแล้วด่านนี้มันแคบกว่าเดิมด้วยนะ
อุ๊ย ตัวอยู่กู
เดอะเลท
เดเลทเดเลทเดเลท
เดเลด โอ้ยกูล้มอีกแล้วอะไรวะ
อยู่ไหนอยู่ไหน เดี๋ยวเกเบรียลเอ้ยเกเบรียลอะไรเดี๋ยวสตีฟช่วยเอง
บอด
เว้ยมันมีนี่ด้วยเหรอปล่อยเครื่องแล้วระเบิด
อืมมีโทเทมไฟ
อยู่กู อยู่กูนะ
โอเคเพื่อน หายตัวไปปะ เอ้ยกูเห็นเพื่อนกู
กูล้มโอ้โหล้มหน้าต่างเหี้ย ล้มให้อีกแล้ว
โอมโอมขยับมาตรงไม้ได้ปะ โอ้โหไอ้เฮ้ยแม่งหันหลังอีก
ขอไม่ห้าขอไม่ห้าอย่าเพิ่งแขวน
ไม่ห้าเพื่อนไม่ห้ายังไงก็ไม่ห้า
สวัสดีวะ
สามด้วย
โอเคเลขสวยหนึ่งคนหนึ่งเครื่อง
เดี๋ยวเล่นให้ได้ไหม
อ้าวได้สองโอเค
มันไม่สนใจกูสนใจละ
มันอยู่ไหนวะนะ
ไม่อยู่ตรงนู้นเพื่อน
ตาไม่ค่อยดีวะเล่นไงไอ้เหี้ยเนี่ย
ให้ดึงเลยไหม
เออดึงเลยก็ได้ มันอยู่ไหนวะ
มันมามันมานะมานะมานะ
อ๋ออยู่
มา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 โอม โอม โอม โอม
โอ้ย ส่วนกูแล้ววะ
อ๋อแล้วแม่งตีกูส้นตีนนะไอ้เหี้ยตีกูส้นตีนตีทีนึงแล้วไปอ่ะ
ซ้ำแม่เย็ด โอ้ยเอ้ยซ้ำ
โอมตาม โดดทัน สวย ข้ามข้ามตามข้ามตามข้ามตาม
เล่นไม้แล้วกูไปเลยนะเอ้ยไอ้เหี้ยเอามึง
เอ้า ไม่ไม่มาหากูมาหากูเอ้าไม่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  อยู่มึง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 
เอากูต่อ
กูรอส่องให้ล้มไม้ได้นะถ้าจะล้มอ่ะมันหามึงตรงไม้อยู่เอ้า
เอาเฟิร์น
อยู่นี่แหละอยู่นี่แหละไม่เอาไม่เอาตีทิ้งตีทิ้ง
อยู่กับผม
มันเอามึงอย่างเดียวเลยโอม
โอ้เอากูสุดอะไรวะนั่น
เฮ้ยโอมมันดัก เออสวยเพื่อนสวยสวยสวยถือว่าดีถือว่าดีถือว่าดี เข้าไม้โอ้ยสวยเอาเลยเพื่อนกูตาย
ตายยากไปแล้วล้มไม้
ชิบหายแล้วกูสวย
อย่าตายยากแรกนะกูไม่ได้เจอม้วนนั่นนะเมื่อกี้
โอ้โห
โอ้ล้มไม้สองเลย
หายละ
โอ้ ไอ้เหี้ยละไล่นะ
ไม่โดนไม่โดน
สวย
อุ้มอมต่อปะวะอุ้ม
อุ้ม อุ้ย
โอ้ยยัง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 
อุ้มยัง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 
อุ้ย
อุ้ยกูทำเขาตายไอ้เหี้ยเอ้ยขอโทษ
หายละ
แม่งล้อหลอกกูคุย <laughs> ไอ้สัตว์ขอโทษ
<laughs> แม่งล้อหลอกจริง
โอ้ยเหี้ย
เออบิลลี่เกาหลังกูอยู่เนี่ยตอนเนี้ย บิลลี่บิลลี่บิลลี่ไปดึงต่อเลยบิลลี่
ดึงเลยอย่าให้เขาโดนอุ้ม ไม่ทันวะอุ้ยเหี้ยรู้สึกผิดเลย โกรธปะ
ไม่ไม่ไม่
โอเค
โอ้โหแม่งแขวนแม่งอุ้มอย่างนี้อีกแล้ว
ไอ้เหี้ยเอ้ย
โอ้ยโอ้ย ดึงดึงอมก่อนดึงอมก่อนดึงอมออกมาก่อน เดี๋ยวผมเล่นเองไอ้เหี้ยเลดตอนเนี้ย
ไปนะไปนะ
มา มาหาเราเหรอ
อยู่กูอยู่กู
เออบิลลี่อ๋อบิลลี่ฮิวดิ
บอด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  ซัดกำแพงมาหนึ่งกลุ่ม
กลับมากลับมา
กลับไปกลับไปกลับไป
เดมฮิวได้ ติด
เฮ้ย
ติด เอ้า ลุกแม่งเจ็บ เอ้าติด ติด ไอสัตว์ลุกแม่งเจ็บ
เว้ยเราเราหาจัดวิลลี่บล็อก
เอ้ยเอ้ยเหี้ย อืมกูตายยากไปแล้ว
ต้องไปดึงต้องไปดึงต้องไปดึง
กูไปดึง กูไปดึง โอ้ไม่ทันเอากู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 
มันตามมึงไหมมันตามมึงไหม
ว่าเครื่องแห้งละมั้ง
โอมเล่นไปก่อนเดี๋ยวกูไปดึงให้กูไปดึงให้
ได้เพื่อน
ว่าละ
โอ้ยโอมตายนะน่ะ
ว้าว กูไปเซฟ
เปไปเลยเพื่อนเปเปหนีเลย
บอด
กูล้มไม่ได้กูล้มไม่ได้กูล้มไม่ได้
อยู่กู
เฮ้ยมันไม่เห็น
อ้าว
อยู่บ้านเล็กบ้านเล็ก
เราไม่เห็นเราไม่เห็นเราลุมมาลุมฮิวมาลุมฮิวกันมา
อยู่อยู่ด้วยกันหมดเลยนี่ ดึงดึงฮิวกูก่อนฮิวกูก่อน
แป๊บนึงเพื่อนมันกดออกไม่ได้แล้วอะกดออกแผลแตก ถ้ามันมา
เอ้ยมามามานะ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 
กูไม่ได้นะ กูล้มทั้งนั้นอะ กูล้มกูล้ม
อยู่กูอยู่กูเพื่อนอยู่กู
เดี๋ยวกูดึง
กูเจ็ดสอง โอ้ยพับไม้แตกนะมีพับไม้แตกนะ ทิ้งกูเพื่อนทิ้งกูทิ้งกูทิ้งกู ช่วยโอมด้วย
ดึงแล้ว ดึงแล้ว ไม่ใครวะนะ
อยู่กับผมอยู่กับผมอยู่กับผม
เหี้ยนึกว่าฆาตกร เฮ้ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรกูล้มเฟสเดียวกูล้มเฟสเดียวฮิวฮิวไปก่อนเพื่อนฮิวไปก่อนยื้อให้ อุ้มบิลลี่อาหันหน้าเข้าหิน รอดึงก็ได้บิลลี่รอดึงก็ได้
ผมเริ่มใหม่เลยเหรอ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรแขวนไกลอยู่แขวนไกลอยู่แขวนไกลเลย แค่เพื่อนรอดกูก็ดีใจ ไปนะกลับไปที่เดิมนะ มันมีฮิวนานมันมีหัวหมูใช่ไหมหรือว่าอะไรวะ
มีมีหัวหมู
โอ้ย
เครื่องไหนดีวะบ้านเล็กปะ
บิลลี่ บิลลี่ผมบล็อกบิลลี่หนีหนีไปหนีไปผมบล็อกเอง มันโดนผมหลอกไปเลย ผมหลุดผมหลุด ตามผมนะตามผมนะ
อยู่บ้านเล็กกันนะ
โอเคเพื่อนตามกูตามกู โอ้ย ผีร้าย ไอผีซั่วไอผีซั่ว
เฮ้ยทำไมมันเหมือนมาวะ
อยู่กูเพื่อนอยู่กู
อ๋อคุณนึกว่าอยู่กับบิลลี่เมื่อกี้ไอ้เหี้ย
เอาดิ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 มาดิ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  แกก็มาดิวะแกก็มาดิวะ ผีซั่ว ผีซั่วผีซั่ว
อ้าว เลยเครื่องเหรอ ไอ้สัตว์
กูล้มเพื่อนกูล้มกูล้มไม่เป็นไรมีแทงหลัง อย่าห่วงอย่าห่วงอย่าห่วง
เครื่องเนินโอ้เครื่องเนินล็อก
อย่าห่วงอย่าห่วง
ล็อกหมดเลย
แสดงมันมีอุ้มและเครื่องล็อก
อยู่กูเพื่อนอยู่กูใช่ใช่ใช่มีอุ้มเครื่องล็อก เอ้าไปยัดหน้าต่างมั่วอย่างนั้นนะผีอะ
ถ้าอ๋อ
มันอยู่กับกูนี่มันอยู่กับกูนี่ โอ้ย มึงเสี่ยวกูทุกด็อกเลยเด้อ มาดิมาดิมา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  นี่นะ วนอยู่กับผมนะอยู่ข้างมาเล็ก ทืบไม้ บอด
พีหลงพีหลง
ผีโง่ผีโง่มั่ง
เดินไป
เฮ้ยอยู่ตรงเนินกันนะเพื่อน
อยู่กับกูอยู่กับกู
บ้านเล็กบ้านเล็ก
ข้าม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 หน้าต่างข้ามโอ้ยตีตี เขาเรียกว่าผีหลอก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 
ร้อนแล้วร้อนแล้ว
ผีหลอกวิญญาณหลอน
เครื่องเสร็จเครื่องเสร็จ
เจ๊เพื่อน
กูเปิด ฝั่ง
มาดิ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 
ไหนวะน่ะ
แล้วบท
มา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 
แล้วบทต้องไปเปิดฝั่งเลย
ฝั่งนู้น
มาดิมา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  มาดิผีร้อนมาดิผีผีมาดิ โอ้ยผมล้ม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  เอาดิตีวืดไปดิ ดูเจ็ดสิบสองเจ็ดสิบสามเจ็ดสิบสี่
เปิดเลยปะหรือยัง
ได้เพื่อนไปเลยไปเลยจังหวะนี้ไปเลย
เก้าเก้าก่อนนะ
เก้าเก้าไหวช่วยด้วย มาแล้ววิ่งมาแล้ว
เอาประตูนู้นเหรอ
อยู่นี่เปิดอยู่นี่
<laughs>
ไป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 
ออกเลยได้ป่ะอยากอยากออกหลุมอะ
สวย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 กว้างเลยกว้างเลย
โอเค ไหนวะหลุมอะไหนวะ
หนุ่มบ้านเล็ก
บ้านเล็ก
อุ้ยนี่ไงเออแม่งเกิดไอ้นี่จริงด้วย
ตรงตรง ตรงข้ามหน้าต่างเพื่อนตรงข้ามหน้าต่าง
เออ ตอนแรกกูนึกว่าแม่งจะสุ่มเกิดสองฝั่ง
เฮ้ยคนเดิมฆาตกรคนเดิมออกัสอะ
คนเดิม
ไอตัวนั้นปะ
ไอ้ที่มันเล่นอะไรวะ
The Bright
ไอ้ไม่ใช่ไม่ใช่เดอะไบเพื่อนไอ้
เดทเหรอ
โกดโกดเฟส
อ๋อ
เอ้ยหรือว่าเดอะเดท ไอ้ไม่รู้ว่าผมไม่รู้
ไม่ใช่
กดเฟซกดเฟซกดเฟซ
โกดเฟสโกดเฟส
ก็ตามเมื่อกี้ไม่เหรอ
เออก็ตามเมื่อกี้